สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว chuthamat Rs รหัสนักศึกษา 6251191554 ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องข่าวปลอมค่ะ
หัวข้อข่าวปลอมจะเริ่มจากข่าวปลอมมีอยู่มากมายนะคะ บนโลกออนไลน์ มีทั้งหมด 5 วิธี การตรวจสอบข่าวปลอมก็จะง่ายๆค่ะ ว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอม จะได้ไม่หลงเชื่อ หลงแชร์ข่าวปลอมนะคะ เกิดจากความเสียหาย ต่องานของตนเองและต่องานผู้อื่นและสังคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากข้อ 1 เลยค่ะ ด้วยปุ่ม about this เราจะตรวจสอบด้วยปุ่ม about this content บน Facebook นะคะ แต่หลายๆคนจะไม่รู้ว่าปุ่ม about this บน Facebook จะตรวจสอบได้ว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมหรือไม่ ตัวนี้จะสังเกตได้ง่ายๆเลยค่ะ ตัวนี้จะไม่ยาก มันเป็นวิธีที่หลายคนไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยสังเกตค่ะ และข้อ 2 นำคีย์เวิร์ดหรือดำเนินหรือคำในข่าวที่ได้รับมาไปลองค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ใน Google ได้ค่ะ เราจะไปค้นหาใน Google เพิ่มเติมได้ แล้วดูว่าข่าวที่แชร์มาตรงกับข้อความของข่าวที่เราค้นหาหรือเปล่า ตัวนี้จะตรวจสอบได้การค้นหาของข่าวหรือคำในข่าวค่ะ ข้อ 3 ตรวจสอบค่า URL จะสะกดถูกไหม เพราะบ่อยครั้งที่จะเลือกเชื่อจากสำนักข่าว ทางเราต้องตรวจสอบค่าของ URL ค่ะ ซึ่งเราก็ต้องดูจาก URL ที่แชร์มาค่ะ แต่ละคนมีส่วนหนึ่งที่ทำอยู่ URL ให้คล้ายกันกับข่าวที่น่าเชื่อถือได้ แต่เขาจะปลอมแปลงให้ใกล้เคียงที่สุด ข้อที่ 4 ตรวจสอบภาพด้วย ตรวจสอบภาพข่าวด้วย image google.com เพราะส่วนมากจะมีรูปเก่า เขาจะเอามาเป็นข่าวใหม่ ปลอมเป็นข่าวใหม่ และทำเรื่องเท็จขึ้นมา ปลอมข่าวขึ้นมาให้สังคมได้ดูค่ะ ข้อ 5 ตรวจสอบข่าวจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ อย่าหลงเชื่อข่าวปลอมเด็ดขาดนะคะ ขอบคุณค่ะ